สวัสดีครับ ผมปาล์มปุญญวี สวัสดีครับ EP 7 วันนี้นะครับ เราจะมาพูดถึงเรื่องการรีโนเวทคอนโดเก่า เพื่อให้คนเช่าครับ ซึ่งคอนโดอันเนี้ยเป็นจุดกำเนิดของเพจ อินทีเรียเพลียช่างของเราเลยนะครับ เพราะว่าตอนที่ทำเนี่ยคืองาน เหี้ยมากนะครับ เหี้ยมากจริงเราเลยต้องเอาไปโพสต์ด่าในเพจนะครับคอนโดนี้นะครับเป็นห้องสตูดิโอ 33 ตารางเมตรนะครับอยู่ที่อารีย์นะครับซึ่งมันเป็นคอนโดเก่าประมาณ 12 ปีแล้วการตกแต่งอันเนี้ยมันก็เป็นเทรนด์สมัยนู้นนะครับฮิตไม้เวงเก้กันคือไม้ที่เป็นสีเข้มที่มีริ้วๆนะครับ ตอนนั้นเนี่ยก็ทำแบบไม่เยอะมากนะครับใช้เงินไปประมาณ 200,000 นะครับพอมีความคิดว่าจะซื้อบ้านเนี่ยเราก็เลยรีโนเวทคอนโดเตรียมไว้ก่อนเผื่อแบบว่าเราย้ายไปอยู่บ้านเราจะได้ปล่อยคอนโดนี้ให้คนเช่านะครับสัก 10 ปีที่แล้วอ่ะสตูดิโอ 33 ตารางเมตรเนี่ยก็ถือเป็นไซส์ปกติของสมัยนั้นนะครับซึ่งห้องน้ำเขาแบบใหญ่มากนะกว้างประมาณ2 เมตรคูณ 2.5 เมตรเลยทีเดียวซึ่งมันกินพื้นที่ในห้องไปเยอะอยู่นะครับเราก็เลยคิดว่าด้วย layout ตอนนู้นอ่ะกับตอนนี้มันไม่ตอบโจทย์แล้วเรารู้สึกว่าห้องน้ำมันใหญ่เกินไปนะครับมันมี bathtub มีอะไรมาซึ่งเราไม่ได้ใช้นะครับก็เลยเริ่มจากเปลี่ยน layout ตรงห้องน้ำนะครับให้มันเล็กลงตัด bathtub ออกนะครับเปลี่ยนเป็น shower ลดพื้นที่ห้องน้ำนะครับเพื่อเพิ่มพื้นที่ในห้องเข้ามาได้พื้นที่เพิ่มมาประมาณเกือบ2 ตารางเมตรนะครับแล้วก็มีการปรับเปลี่ยนเฟอร์นิเจอร์นิดหน่อยนะครับเรามาดูในห้องน้ำกันก่อนนะครับคือห้องน้ำเนี่ยที่เราเปลี่ยนหลักๆเลยคือเราเอา bathtub ออกทำเป็น shower แทนตรง shower เนี่ยเราทำเป็นห้องเลยทำเป็น rain shower นะครับติดอยู่บนฝ้านะครับที่เราเปลี่ยนเยอะๆอีกอันนึงคือตำแหน่งของอ่างล้างหน้านะครับคือเดิมอ่างล้างหน้าอยู่ที่ผนังฝั่งหนึ่งใช่ไหมเราย้ายติดมาอยู่ฝั่งที่เป็น shelf นะครับแต่ส่วนที่เราไม่เปลี่ยนเลยก็คือตำแหน่งชักโครกนะครับคืองานคอนโดเนี่ยงานระบบคือถ้าให้ดีคืออย่าไปยุ่งกับมันเลยนะครับอย่าง shower เงี้ยเราเปลี่ยนก็จริงแต่ว่าตัว floor drain อ่ะก็ยังอยู่ที่เดิมนะครับ มีอะไรอีกอ่ะอ๋อมีตู้รองเท้าคือเราเบิ้ลผนังเข้าไปเพื่อทำเป็นตู้รองเท้าข้างนอกนะครับโดยเราก็ยังเก็บเฟอร์นิเจอร์บางส่วนไว้นะครับส่วนที่เรารื้อออกก็คือครัวนะครับตู้เสื้อผ้าเราก็รื้อออกเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราทำเป็นบานเลื่อนนะครับตู้แบบยาวมากแล้วเวลาเปิดปิดมันลำบากนะครับเราก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นบานเปิดคู่นะครับแล้วก็ลดขนาดให้มันเล็กลงนะครับส่วน shelf ทีวีกับตู้เก็บของด้านขวาเนี่ยเราเก็บไว้เหมือนเดิมแต่ว่าเราเปลี่ยน finishing ข้างหน้าใหม่จากเดิมที่มันเป็นไม้สีเข้มเราเปลี่ยนเป็นไม้สีอ่อนนะครับ แล้วก็ shelf ที่ติดผนังนะครับที่ตอนแรกอยู่ฝั่งขวานะครับอันเนี้ยเราก็ใช้ของเดิมแต่ว่าเราให้ผู้รับเหมาเขาย้ายฝั่งมาติดฝั่งซ้ายแทนแล้วก็เปลี่ยน finishing ใหม่นะครับ ห้องน้ำนะครับเราดีไซน์ให้มันเป็น modern นะครับคือเป็นผนังปูนเปลือยผสมกับหินอ่อนนะครับตัวหินอ่อนเนี่ยเราใช้ไซส์ 10x10 เซนนะครับปูลายก่ออิฐนะครับส่วนพื้นก็เป็นหินอ่อนไซส์ 20x30 เซนขัดด้านนะครับจะได้ไม่ลื่นส่วนสุขภัณฑ์นะครับเราเปลี่ยนใหม่นะครับชักโครกเราเปลี่ยนเป็นของเฮฟเฟเล่นะครับเป็นสุขภัณฑ์แบบ one piece ส่วนอ่างล้างหน้าเนี่ยเราซื้อของอีเกียมานะครับแล้วก็พวกก๊อกพวกอะไรพวกนี้ก็เป็นของโกลเฮ่นะครับพื้นของเดิมที่เขาให้มานะครับก็เป็นพื้นลามิเนตเราก็เปลี่ยนใหม่นะครับด้วยข้อจำกัดของความสูงของประตูห้องนะครับเราก็เลยไม่สามารถเปลี่ยนให้มันเป็นพื้นที่มันมีความหนามากกว่าเดิมได้นะครับเราก็เลยเปลี่ยนเป็นลามิเนตเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าใช้เป็นชนิดที่มันดีขึ้นสวยขึ้นนะครับหนา 8 มิลนะครับตัวเนี้ยลายมันจะเหมือนไม้มากกว่าแล้วก็มันจะมี texture ที่แบบตรงกับลายไม้นะครับส่วนต่อไปที่เราทำก็คือครัวเราซื้อเป็นครัวสำเร็จของอีเกียนะครับครัวอีเกียเนี่ยเราสามารถเลือกรูปแบบแล้วก็เซตจากในโปรแกรมในเว็บอีเกียได้เลยนะครับแล้วก็มันจะคำนวณราคามาให้เราคร่าวๆเลยว่าราคาเท่าไหร่นะครับ พอเราทำอันนี้เสร็จเนี่ยเราปริ้นใบนี้ไว้เลยนะครับแล้วเวลาเราไปอีเกียเนี่ยทุกอย่างก็จะเร็วขึ้นนะครับ ครัวไอเกียเนี่ยนะครับถ้าใครจะใช้เนี่ยต้องระวังให้ดีเลยเพราะว่ามันเงื่อนไขเยอะนะตอนที่เราไปเลือกของเนี่ยเขาก็ไม่บอกเรานะครับว่าครัวเขาเนี่ยติดตั้งได้เฉพาะผนังที่เป็นผนังปูนอย่างคอนโดเนี่ยมันเป็นผนังปูนก็จริงแต่ว่ามันจะมีเบิ้ลเป็นโครงซีลายแล้วก็เบิ้ลแบบยิปซัมเพื่อให้ผนังมันเรียบใช่ไหมพอเขามาติดที่หน้างานจริงอ่ะมันก็จะเกิดปัญหาว่าแบบเอ้ยมันเจาะไม่ได้ยึดไม่ได้เราจะต้องเตรียมพื้นที่ให้เขาต้องอะไรเงี้ยวุ่นวายนะครับควรจะคุยกันให้ละเอียดให้เคลียร์ก่อนที่จะสั่งซื้อนะครับอย่างอันเนี้ยมันมีค่าติดตั้งมีค่าเจาะ top ค่าอะไรอย่างนี้ด้วยอันนี้ก็ต้องแบบคำนวณอะไรให้เรียบร้อยนะครับ เรื่องระบบไฟก็เหมือนกันนะครับคืออันเนี้ยเรามีเครื่องใช้ไฟฟ้าใช่ไหมเรามีเตาอบมีไมโครเวฟ built-in มีเตาไฟฟ้ามี hood นะครับคือพวกเนี้ยเราก็ต้องเตรียมปลั๊กเตรียมสวิตช์อะไรไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับเพราะว่าช่างที่มาติดตั้งเนี่ยเขาไม่ได้ติดพวกเครื่องใช้ไฟฟ้าให้เรานะครับอย่างอันนี้นะครับเขาก็มาติดตั้งส่วนครัวใช่ไหมแล้วก็สุดท้ายเราก็ต้องให้ผู้รับเหมาของเราเนี่ยมาติดตั้งเครื่องใช้ไฟฟ้าอีกทีหนึ่งแล้วก็มาเก็บความเรียบร้อยอีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็ตรงกระเบื้อง backsplash นะครับของครัวเนี่ยคือเราไม่ได้ใช้ของอีเกียนะครับตัวนี้เราใช้เป็นโมเสกหินอ่อนนะครับเราก็เอามาให้ผู้รับเหมาของเรามาติดตั้งทีหลังอีกทีหนึ่งนะครับ ต่อไปก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนะครับ ก็คือมีเตียง 5 ฟุตของอีเกียแล้วก็โซฟาเนี่ยเล็กๆเนี่ยครับของอีเกียเหมือนกันนะครับ อันเนี้ยถูกมากรู้สึกจะแบบ 1,990 บาทอะไรเงี้ยครับเฟอร์นิเจอร์อย่างอื่นที่เหลือเนี่ยเราใช้ของยี่ห้อนีทนะครับ เป็นเฟอร์นิเจอร์ไม้ยางพารานะครับ มันให้ feel คล้ายๆไม้ white oak แต่ว่าราคามันถูกกว่า อย่างเก้าอี้ตัวละแบบ 2,000 อะไรเงี้ยนะครับโต๊ะหัวเตียงอะไรเงี้ยก็พันกว่าบาท 2,000 เองนะครับ ให้คนเช่าอ่ะก็ไม่ต้องซีเรียสมากนะครับ หลักๆแล้วที่เราทำอ่ะมันจะไปเสียเงินกับการรื้อห้องน้ำทำห้องน้ำใหม่ซะเยอะนะครับ ส่วน built-in อย่างอื่นแล้วก็เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวเนี่ยไม่แพงนะครับ รวมๆแล้วเนี่ยประมาณเกือบ300,000นะครับ ถามว่าคุ้มไหมกับการรีโนเวท300,000เพื่อเป็นห้องปล่อยเช่านะครับ อย่างอันเนี้ยผมให้คนเช่าเดือนละ 18,000 ปีหนึ่งก็ 200,000 นิดๆแล้ว ก็ถือว่าโอเคอยู่นะ เพราะว่าคอนโดก็เก่าแล้วอ่ะเราก็รีโนเวทเพื่อให้สภาพมันดีขึ้น แล้วก็ได้รายได้ด้วยนะครับ ดูรูปกันไปแล้วนะครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ คือประเด็นที่ EP นี้พามาดูคอนโดเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกครับ คือคนเช่ากำลังจะออกนะครับ ถ้าใครสนใจอยากเช่าคอนโดห้องสตูดิโอแถวอารีย์นะครับ เดินไปใกล้นิดเดียว 5 นาทีถึงรถไฟฟ้าอารีย์นะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับ ค่าเช่าเดือนละ 18,000นะครับ สัญญา 1 ปีนะครับสำหรับใครที่อยากแต่งคอนโดเพื่อปล่อยเช่านะครับ ก็อาจจะต้องดูว่าทำเลอยู่ตรงไหนลูกค้าเราเป็นใครนะครับ แล้วก็เราสามารถปล่อยเช่าได้เดือนเท่าไหร่อะไรเงี้ย ก็ลองมาบวกลบคูณหารดูนะครับว่ามันคุ้มค่ากับการลงทุนหรือเปล่า หรือว่าเราควรจะลงทุนกับมันสักเท่าไหร่นะครับ ถ้าใครมีอะไรสงสัยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องการตกแต่งหรือการรีโนเวทคอนโดเงี้ยก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สุดท้ายนี้นะครับก็เหมือนเดิมนะครับ ฝากติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราและทีมงานตัวน้อยๆของเรานะครับ จะได้มีกำลังใจทำ EP ต่อๆไปนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ